อ่ะโหลสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะ สิบเอ็ดสิบสองถึงจะเป็นโหลเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดียามบ่ายนะคะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะ ก็อยู่กับช่องช่างพง นะพี่น้อง เหมือนเดิม ก็ก้มๆเงยๆอยู่ ทั้งวันนะวันนี้ตั้งแต่ตีสอง ยันตอนนี้ไม่รู้กี่โมงกี่ยามนะ
ไม่พักเลย
ยังไม่ได้พักพักอยู่กินข้าวพี่น้อง พักกินข้าวกินน้ำก็ทำงาน ก็ตู้ เอ ที เอ็ม เปิดแล้วนะ เราก็ เก็บไปขาย เอาเลิกเอาชัยเอาปฐมมาเลิกบ่ ไม่เขาเรียกยังไงก็ไม่รู้นะ ส่วนผู้กระปะนะพี่น้อง แล้วก็ผู้หลวงนะส่วนของครูเด็ดนะคุณครูเด็ดเรายังไม่ได้เก็บนะพ่อเนาะ เพราะว่าเราเพิ่งเปิดกรีดนะอันนี้เราเปิดกรีดตั้งแต่ปลายเมษานะ ไกลขนาดเนาะตั้งแต่วันที่ยี่สิบนั่นมั้งเนาะพ่อเนาะ
โดนเติบแล้ว
โดนเติบนานแล้วนะ ก็ได้เวลาเก็บขาย ได้นิดหน่อยก็เอาพี่น้องดีกว่าไม่ได้สักบาท ขายคราวหน้าเราก็จะขาย น่าจะได้เยอะ อยู่คิดเอานะคะเราอยากได้นะพ่อมาต่อยบอก เราอยากได้เยอะเราก็คิดเอา ก็อยากได้เยอะนั่นแหละอยากได้ทีละสิบกระสอบนั่นแหละพี่น้อง
น้อยก็ทำมาเอา
อืม
คิดเอาไม่ได้หรอก
ก็เราก็ลุกมาทำงานแต่เช้านะ ตั้งแต่ตีสอง ตรงนี้ก็ไปหาอยู่หากิน หาเก็บยาง น้อยหนึ่งเราก็มาเก็บกันสองคนเนาะให้ลุงนี้ไปหากับข้าวกับน้ำนะพี่น้องนะไว้กินตอนเย็น มาใส่ตู้เย็นไว้อะไรประมาณนี้ อ่ะหลายคนหลายท่านบอกว่าอาชีพกรีดยาง มันเหนื่อย จริงนะพี่น้องนะอันนี้จริงๆ
เนี่ยมันทำทำไงได้เราขยัน
มันทุกข์
ขยันมันมันก็เลยลำบากแบบนี้แหละ
มันทุกข์ คนขยันอยู่ที่ไหนก็ลำบาก คนขี้เกียจอยู่ที่ไหนก็สบาย เพิ่นว่าพี่น้อง ไม่รู้จะได้สามกระสอบไหมเนี่ย มันก็ยังก้อนเล็กอยู่นะแต่มันหลายมีดนะพี่น้อง เพราะว่าเราเปิดกรีดตั้งแต่โน้นเนาะตั้งแต่ตั้งแต่นานตั้งแต่นม มันก้อนเล็กอยู่ก็ไม่เป็นไรมันหลายมีดแล้ว เพราะเราเพิ่ง ทายากระตุ้นไปใช่ไหมพ่อ
ใช่
ฝนก็ตกหามจ้อย พี่น้อง เอฟ ซี หลายคนหลายท่านนะพ่อพ่อแม่แม่อาจจะคิดว่าเอ้า ช่างพงหายไปไหนนะ ไม่ค่อยเห็นคลิปนะ
เราคิดไปเอง
ก็ไม่ค่อยมีคลิปหรอกพี่น้อง ถ้าเรามัวแต่ถ่ายคลิปเนี่ย บางครั้งนะกำลังจะหยอดน้ำกรดเนี่ยมืดฟ้ามืดครึ้มฝนมาเนาะมืดฟ้ามืดฝนมาเนี่ยถ่ายคลิปเผื่อจะถึงแปดนาทีเนี่ยเราก็ได้ไปแล้วแถวหนึ่งใช่ไหมพ่อ เราก็หยอดไปได้หลายต้นหลายแถวนะ ถ้าเรามัวแต่ถ่ายคลิป ฝนก็ตกหำยางเราพี่น้องเอ้ย มันก็เลยเป็นการการนะ ก็เลยไม่ค่อยมีคลิป อีกอย่างนะ เราทำงาน แบบนี้นะพี่น้องมันไม่ค่อยมีเวลานั่งพักนะกรีดยางนี่ไม่ได้พักหรอกนะแต่ละสวนใช่ไหมพ่อสี่ร้อยห้าร้อยนะไม่ได้พักนะ เรากรีดรวดเดียว จบเบ็ดเสร็จนะ ถ้าสวนไหน สวนไหนไม่ได้แกะไม่ได้จกถ้วยนี่ มันก็จะเร็วหน่อย ถ้าสวนไหนได้จกถ้วยนะมันก็จะช้า ที่ภูหลวงเราก็เก็บมาแล้วนะได้สองกระสอบนะพี่น้องนะ ตั้งแต่กลางเดือนเมษาอันนั้น ร้อยกว่าต้น อันนี้เปิดกรีดทีหลัง ภูหลวงนะคะ เราก็เก็บขี้ยางวันนี้ก็ร้อนนะมอมแมมนะทั้งโคลนทั้งดิน เสร็จแล้วหน้าที่ สอบนะก็เป็น ของพ่อมาต่อย เพื่อนก็ยัดยัดยัดไปเราก็นั่งดูนั่งชม นะ แมงก็เยอะยุงก็เยอะพี่น้องแมงอะไรก็ไม่รู้ตัวเหลืองๆนี่เหมือนเหมือนแตนเนาะพ่อเนาะ แต่มันไม่ต่อยแต่มันไม่ตอดนะ มันก็ไต่ผิวหนังเราอยู่นั่นแหละมันก็ดักขี้กระเดียม ธรรมดาสวนนี้จะอยู่ที่กี่กระสอบพ่อ ออกเต็มที่
สี่กระสอบครึ่งหรือห้ากระสอบ
สี่กระสอบหรือห้ากระสอบนะ ถ้าวันนี้เราได้สามกระสอบเนี่ยตุ๊จ้อย นะพี่น้องมันพิลึกอยู่ได้ รอลุ้นด้วยกันว่าจะได้กี่กระสอบนะคะ กระสอบที่สองพี่น้อง มีลุ้นกระสอบที่สาม เจ้าก็อย่าทำเตะอย่าทำแน่นเกินนะมันเออแมงอะไรตอดนี่โอ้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  แมงด้นแมงด้านมาพ่อ มีลุ้นกระสอบที่สามพี่น้องรอดูต่อไป อ่ะกระสอบที่สามพี่น้อง แต่ไม่รู้ไหม เต็มที่นี่บ่าวปุ้ยมันได้เท่าไหร่พ่อมันเคยได้นะหกบ่ เราเราไม่เคยได้หกสักทีนะพี่น้อง เคยได้แต่ห้า สี่ครึ่ง ห้าครึ่ง ยุงก็กัดตูดนะเวลาเราก้ม เพราะว่าถอดยากันยุงออกแล้ว เสียงอะไรพ่อเสียงยุงเสียง งูบ่
งู เลยวะ
มันชอบไต่เลื้อยมาสังกะสีอะนะ ย่าหนิงก็สงสัยจะหยอดน้ำกรดเนาะเห็นรถจอดอยู่ที่เถียงนะ สวนเนี่ยใกล้กันนะมีสวนคนอื่น เว้นวรรคนะพี่น้องแล้วก็เป็นสวนย่าหนิง เจ้าก็ไม่เอาขึ้นไปข้างบน งอดงอด เห็นไหมงอดนะฮะนะ
อืม
นี่นี่พี่น้องงอดงอดงอดเกือบไปแล้วพ่อ สัตว์ประหลาดนี่เกือบมันร้องไห้ทั้งวันเลยนี่งอดนี่ โอ้ พ่อไม่ดูงอดเลยนะพ่อนะ ที่บ้าน เอฟ ซี เรียกอะไรพี่น้อง แมงป่องบอกพ่อ เขาเรียกแมง บ้านเราเรียกแมงงอดนะ เกือบไปแล้วดีนะที่ค่อยลงมาจากเถียงนาเถียงไร่
ไปก่อนเนาะ
อืม
งั้นใส่มือค่อยลั่น
มันตอดเจ้านะดีกว่าตอดค่อย
เจ้าว่าน่ะโอ้โหไม่เป็นหูค่อยเลย
<laughs> เออวันนั้นนะเจ้าหิ้วอะไรนะเจ้าดึงก้ามมันออกมาจากในบ้านน่ะเด้ในห้องน่ะเด้ เจ้าก็ยังบอกว่าแมงงอดตอด ยัดยางใส่กระสอบไปมาพี่น้องก็มาเจอสัตว์ประหลาดนะ
โอ้ย
แมงงอดนะ
เจ็บแล้ว
แมงงอดคืออะไรอะหลายคนก็สงสัยก็ไปเสิร์ชหาดูพี่น้องว่าแมงงอดคืออะไรแต่คำตอบก็คือแมงป่อง
แมงป่อง
นะ ไม่รู้ว่าเรียกเหมือนกันไหมนะ บางพื้นที่
แมงป่อง
หลายที่นะก็เรียกไม่เหมือนกันแล้วแต่ นะพี่น้องเนาะว่าใครจะเรียกอะไร
ตัวยาวก็ตะขาบ
ขี้เข็บ ใกล้แล้วกระสอบที่สาม ไอคลิปนี้ประมาณนี้พี่น้อง มาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคลิปน้อยนะต่อยแรงๆนะพบพบกันใหม่สวัสดีค่ะ